มีเด็กโหหวนอยู่
มันจะโหยหวนทำไมวะ ฮะ
นั่งลง
ให้เวลาเป็นโหยหวนเลยสิ
นั่งลง นั่งลง
เดินลง
นั่งลงกูดบอยเร็วละ กูดบอยเร็วละละ ดีด้า เก่งมาก ปล่อยนะ มันออกมาแล้ว
ไหน
ออกมา ปล่อยนะ ให้เวลามันออกมาแล้ว
ไหน อะไร
มันก็ออกมาได้แล้วมันโหยหวนใช่ไหม ไฮสกิงโน
นานงจะกินนมนานงจะกินนม
สวัสดีค่ะสวยก่อน ค่ะสวย วันชื่อ เจ๊ลำเขาบนสูงเป็นไหม เหรอไปป้อนเจ๊ลำดีกว่า กลัวหมา
หมาก็จะเซิงเนี่ยหมา
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้เราจะเททรายให้แซมตรงไหนดีวะ ตรงหน้าทางเข้าเนาะ ถึงง่ายดิ
ขอเจ๊ลำกล่องหนึ่งที่พอ บ๊ายบาย ไปเออไปเดินเลยอย่ามา ไป
โอตาเหลืองนะโน่ บอกว่า
โอ้โกรธกู
กูไม่ทำ โกรธเหรอ
ขอ ช็อตให้เขาโซ่หน่อยบชู บชูเจ๊คนช่วย บชู บชูบชูเออบชู
เจ๊กินนมเป็นเด็กแหละ
เราบอกแม่แย่งของหนู อ่ะชูอีกชูอีกชู ชูชู ชู อะไรนะชู โอ้
ไหนเป๊กวะ
ไปไหม
เป๊กเป๊ก เป๊ก เป๊ก เป๊ก
มีอะไร
ให้กระถอนหญ้าของฝั่งเขา อาตรงตัวฝั่งนี้อาด หญ้าไหม ตัวจ่อมาจะถอดออกเลย ก็ เรียกเป๊กให้หน่อย ขอห้องนางอ่ะ ถ้ากูถือคลิปถ่ายก่อนเดี๋ยวจะไปเรียกน้อง
เดินน้ำไป
สายตา อร่อยไหมเจเจ ดูเด็กชายคนนั้น หญิงสาวคนนี้ และหญิงสาวคนนั้น มันช่วย นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็วคนเก่งเร็วนั่งลงเร็วนั่งลงคุณแม่เอานมให้เร็ว นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็วนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงจิ้มจิ้มจิ้มโอ้ ยิง ยิงไปป้อนพี่บัวทีหนึ่ง
โอเค เอ้ย สิโยนนั่นโยนนี่ใส่ให้หยังเอ้ย
กินนมไหมลูกกินนมไหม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  ล้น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  พี่เส้นกินนมเป็นเปล่า เอามาชุบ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  มาชุบมาชุบ มาชุบ
กินกินกิน จะกัดอ่ะ
แกล้งเฉยๆอยากรู้ว่าบัวจะฟังหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อร่อย
หมด พี่ชื่นไหม
ที่ไม่กิน พี่แซมไม่กินเจ๊ไผ่
แม่ขออนุญาตกวาดพื้นนะคะลูก
ก่อนเพื่ออะไร ก่อน ทำไมคุณต้องตกใจตลอดเลย
ตลอดเลย น้องบัวไม่มีคนรักนะลูก
ทำไมจะไม่มีคนรัก คนรักเยอะแยะ บัวบาน
บัวดื้อไง
คนรักพี่บัวเยอะแยะ
ขู่เด็กเฉยๆ จะได้ฟังเวลาเราทำความสะอาด
เดี๋ยวไปดูพี่แซมนะครับผมฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ